โอ้โห
ยัง
ไหนโชว์
เดี๋ยวจะดีบุญแบรนด์
และยินดีต้อนรับเข้าสู่ HatoBito Top Class วันนี้เราอยู่กับใครครับ
สวัสดีค่ะซัมเมอร์ค่ะ สวัสดีค่ะบีมค่ะ
สวัสดีค่ะพายค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๊บค่ะ
และคนสุดท้ายของวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะเดียค่ะ
โอเคนี่เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ มีใครเคยชนะไหม
จิ๊บเองค่ะ
บีมค่ะ
เย้
มีแชมป์เก่าอยู่2คนนะฮะอีก3คนต้องสู้ให้ได้แล้วแหละ
แต่ก็ไม่เคยแพ้นะ
แต่ก็ไม่เคย
เอาละฮะและ topic วันนี้ของเราคือ Disney ดูจาก top ไปเนี่ยทุกคนน่าจะรู้เรื่องกันอยู่บ้างนะฮะพร้อมกันหรือยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
นะครับ ไปข้อแรกกันเลย
โอ้โห
ยัง
ใน5เพลงนี้เพลงไหน
โอ้ my god อันนี้โมอาน่าค่ะ
ไม่อันที่สี่อ่ะ
อันที่สี่คือเพลงอะไรอ่ะ
เพลงภาคสองป่ะ
แต่ภาคสองมันไม่เท่าภาคหนึ่ง
ใช่ไหม
เนี่ย
โหอันนี้ยาก
ถ้า Let It Go คือ Let It Go แล้ว
ยากมากอะเธอ
แต่ว่า
จริง
Lion King อ่ะมันทำมาเป็นเรื่องแรกๆเลยนะ
นี่คิดว่า Lion King เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสิงโตไงปอดใหญ่
แต่มันไม่ใช่ฮาคุนะ
เดี๋ยวยอดวิวนะ
ทำไมรู้สึกว่าไม่
ไม่แต่ Part of Your World อ่ะคือช่วงนั้นแบบว่า
บูม
เออ
บูมาก
อ่ะเดี๋ยวเรามี
ยาก
รอบนี้มีกูรูข้างสนามให้นะครับ
อุ้ย
กูรูข้างสนามมีอันไหนจะแนะนำให้กับทางเพื่อนๆหน่อยไหมฮะ
Frozen น่ะน่าจะวิวเยอะสุดแต่ว่าเพลงเนี้ยทีมงานน่าจะหลอกเพราะว่าไม่เอา Let It Go
ใช่
ใช่แต่ว่ามันเป็นรูป Let It Go
ถ้า Let It Go ทุกคนก็จะคงแบบ
ใช่เพราะก็ตอบ Let It Go
แต่คือประเด็นคือคนไม่ใบ้อะคือสมายที่พี่เข็มน่าจะขายตะขาบใส่ไปแล้ว
เขียนคำตอบนะให้ทุกคนเขียนคำตอบกันก่อน
เคยฟังเพลงที่5ค่ะ
ไหนโชว์
เดี๋ยวจะซีบุญแบรนด์
เพลงอะไรอ่ะ
หนึ่งเปิดคำตอบขึ้นมาครับ
เฮ้ย
โอ้โหมี1มี3แล้วก็มี5นะครับ
เอาล่ะ
เอาล่ะ
เมื่อกี้เราร้องเพลงที่5อยู่เลยไม่ใช่เหรอทำไมจิ๊บถึงตอบ1ครับ
เพราะว่าหนูชอบร้องเพลงนี้ค่ะ
อ๋อไหนขอสักท่อนได้ไหม
อุ้ยร้องว่าไงวะ
เราชอบโอ
เฉลยกันเลยดีกว่า ข้อ5
ฉันว่าแหละ
เราอุตส่าห์ร้องเพลงไปแล้ว
ที่สองคืออะไรอ่ะพี่
เออไม่เคยดูเลย
อันที่2เป็นเรื่อง Inside Out
ใช่
ใน5ตัวละครนี้ตัวไหนอายุเยอะที่สุด
ไม่รู้
ซัลลี่
สิ้นแล้ว
ซัลลี่อยู่นี่
อุ๊ยนี่ไงอาจจะเป็นนี่ก็ได้แจ็คสเปโร่เพราะ
ไม่รู้
นี่
ว่ามันกินไอ้นี่อมตะ
แต่เดาว่าห้า
ไม่เชื่อ
น้องหัวหลิน
ไม่ใช่ชัวร์อันนี้จากใจจริงเพราะว่าฮีเป็นเจ้าชาย
นี่ไง ฟินิสแอนเฟิร์สคนนี้แหละอายุเยอะสุดจริงอายุเยอะสุดแต่ว่าเขาแปลงร่างเหมือนเป็นเด็กไงเหมือนโคนัน
ทำไมคำถามมันยากจัง
ไม่รู้พี่หลอหลอก
เหมือนโคนัน
แต่ว่าภาคสามเหมือนโยเอ้ยภาคสาม
อันนี้ไม่รู้แฮะ ภาคสามภาพที่สาม
เหมือนโยดา ภาพที่สามรูปที่สาม
แต่มันเป็นเบบี้โยดานี่
ใช่น้องอาจจะ baby แต่น้องไม่
อุ้ย
baby ไง
บูลลี่หน้าน้อง
บูลลี่แล้วอ่ะ
ไม่รู้ ตายละ
ซัลลิแวนอ่ะ
ไม่น่าใช่นะพี่
ไม่น่าใช่
น่าใช่สักหน่อยเหรอ
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่เพราะเหมือนอยู่มหาลัยอยู่ไหมคะน้องใส่ชุดมหาลัย
อืม จริงเปล่า
อยู่ high school
อาจจะหลายมหาลัยแล้วอะ
ไม่คือ Monsters Inc. อ่ะภาคที่มันออกมาล่าสุดอะมันคือภาคที่เล่าย้อนกลับไปนะ
อ่า
เขาไม่ได้เล่าเหตุการณ์ปัจจุบันนะเขาเล่าเหตุการณ์แล้วว่ามันไปเจอกันได้ยังไงนะใน
แต่
แต่เขาเพิ่ง
มหาลัย
Star Wars มันก็
ทำงานบริษัทเองนี่ก็น่าจะยังหนุ่มปะ
ทำไมเขาอาจเอ้า
อ๋อ
ทำไม 50เริ่มงานบริษัท
เดาเดา
เรา
ทำไม
ไม่ได้เหรอ
พี่บีมตอบเลย
ทำงาน
อันนี้ไม่
พี่พีชยังทำงานบริษัทอยู่เลย
แต่พี่บีมถูกแล้ว
อุ๊ย
ไม่ได้
อุ้ยถ่ายไว้
อะไร
ถ่ายไว้แล้ว
ถ่ายไว้แล้วใช่ไหมคะ
อ่ะให้เวลา10 วินาทีลองเขียนคำตอบดูฮะ
เครียดแล้ว
เปิดคำตอบขึ้นมา
ไปเดาสุ่ม
โอ้โหมีสามและมีสี่อยู่คนเดียวแล้วฮะ
ใช่
อุ๊ย
อันนี้คือเดาแบบ
เธอลอกฉันเหรอ
เอ้ย
ไม่
เอาแล้วซัมเมอร์ทำไมถึงเป็นคิดว่าข้อสี่คนเดียวเลยฮะ
เขาเป็นกัปตัน ค่ะ
อ๋อ
เอ้า
โอเค
ตายละ
กับดัน
ต้องมีอาวุโสหน่อยเป็นกัปตันได้ใช่ไหมเออหลักการ
ใช่แล้วอีกอย่าง ไม่รู้ว่าเขากินหนูไม่แน่ใจว่าเขากินน้ำอมฤตที่เป็นอมตะหรือเปล่า
กินผลปีศาจ
อ๋อ
ใช่ เพราะมันมีภาคหนึ่งที่เขากินน้ำอมตะ
เฉลยนะฮะคนที่อายุเยอะที่สุด
ตื่นเต้นเลยอ่ะ
คือ
อ๋อ
ข้อสามนะ
บอกแล้วว่าไม่ใช่บีส
ถ้า baby แต่เขาไม่ baby
น้องเป็นเผ่าพันธุ์ที่อายุ5ตัวละครนี้ใครใส่รองเท้าส้นสูงที่สุด
โอ้บูลลี่มาก
หนูว่าข้อที่
อ่า
แอเรียล
สองข้อที่สองมันมีฉากที่เขาออกมาจากไอ้นี่ไง
เออตอนแบบอยู่มาบนโลกมนุษย์ไงเออ
ที่ ที่เป็นบนโลกมนุษย์แล้วเขาก็ต้องใส่ส้นสูง
อ๋อ
ความเป็นไปได้คือมู่หลานที่สุดใส่ส้นสูงเวลาลบ
ไม่อันเนี้ย
อ่าคิดว่าใช่
คือเป็นการบัฟที่กากมาก
คิดว่าเขา
เป็นการบัฟที่แย่มาก
ใช่ใช่
เผื่ออาวุธหมดเราใช้รองเท้าต่อ
อ๋อ จินตนาการสูง
จริง
ฟาดหน้าเลย
จิ๊บว่าจิ๊บรู้แล้ว
หรือว่าเป็นมู่หลานตอนที่เขาโดนจับแต่งเป็นผู้หญิงที่แบบ พี่กะเลยอ่ะ
อ่า
ใช่อาจจะเหมือน
อาจจะใช่เคลียร์ละเอาทีนี้
แต่ฉันว่าฉันมีข้อในใจแล้วอะ
ให้เวลา 10วิสุดท้ายนะครับ ให้ตัดสินใจนะฮะเปิดคำตอบขึ้นมาครับ
เอ้า
เอา
เอ้า
อุ้ยมีสี่กับสองนะครับจิ๊บมั่นใจว่าเบอร์สองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีเหตุผลยังไงไหมฮะ
เพราะว่าตอนที่แอเรียลขึ้นบกแอเรียลใส่
แต่เขาขึ้นบกเขาเดินเท้าเปล่านะแล้วเขาก็เดินไม่ค่อยได้ด้วย
ใช่
ใช่
นะ
แต่เขาใส่
ใช่
เขาก็เซ
ตอนภาคสองอ่ะ
ฮะ
เขาใส่ตอนภาค
ฮะ
แต่ว่าเนี่ยชุดภาคแรกนะ
สอง
ใช่เขาบอกตามรูปเลยเขายังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะ
นี่เขาบอกให้ดูชุด ไม่แต่สโนไวท์ไม่ใส่
สโนไวท์ใส
สโนไวท์ใส่
ใช่
เพราะว่าสโนไวท์เป็นคนตัวเล็กไงเขาต้องสูงกว่าคนแคร์ทั้งเจ็ดไง
ใช่ ใช่
บอ
บูลลี่
เขาใส่ประมาณ10 นิ้วเลย
ไม่งั้นเขาไม่สูงไงพี่
บูลลี่
ต้องสูงกว่านี้อีกเหรอ
จิ๊บ
แอเรียลใส่ตอนแต่งงานอ่ะเพราะว่าสโนไวท์ไม่ใส่ลาพันเซลก็ไม่ใส่มูหลานก็ไม่ใส่แจสมินก็ไม่ใส่
ก็คือ
ตอนนี้จะเป็นสโนไวท์หรือจะเป็นแอเรียลนะฮ ฮะ
อุ้ยตื่นเต้นเลย
ทำไมเราต้องจริงจังกันขนาดนี้อ่ะ
หนึ่ง
เราต้องจริงจังกันขนาดนี้เลยเหรอ
สอง สามดูนะฮะแอเรียล
ฉันบอกแล้ว
แอเรียลทำไมทำแบบนี้กับเราอ่ะ
แรงมาก
ทำไมแอเรียลเป็น
โอ้โห
สิงโต
ห้า
โอ้โห หนูตอบข้อห้า หนูตอบ
ในห้าข้อนี้สิงโตตัวไหนโผล่ภาพยนตร์ Disney เยอะที่สุด
หน้าเหมือนกันทุกตัวเลย
ข้อห้าไปดินี่เฉลยเลยข้อห้า
เออ
พอเลยได้ไหม
ไหนนะดิมันก็หน้าเหมือนกันหมด
มันตัวเดียวกันหมดเลยไม่ใช่หรอ
หน้าเหมือนกัน
เลยอะพี
จิว่าจิบรู้จิว่าจิบรู้แล้ว
ทุกตั่วเลย
โอ้ย
เบอร์สองมันดูเป็นฉาก signature ที่คุ้นที่สุดนะ
ใช่
หน้าเหมือนกันหมดเลย
ใช่
แต่ภาพที่หนึ่งเนี่ยน่าจะ Google
สกามันไม่ได้ผมดำหรอ
มันบอล live action เด้อมันมีนาเนียด้วยอ่ะ
โอ้
เออว่ะ
ว่ะ แต่สัญชาตญาณนะมันบอกให้ตอบห้า
จิบ ใช่ตอบห้า
อ่ะ
ตอบห้านะทุกคน
เปิดคำตอบขึ้นมา
โดดีดงดีดง
ดีโด ดีโดงมันเต้น
ดีดง
เอ้า
มาตรงมาลงโต๊ะลงลง
อ้าว
โดดีโดง
มีเบอร์สองกับเบอร์สี่นะครับ
ตอบถูกปะวะเนี่ย
เบอร์ห้าบอกแล้วว่าห้า
โอ้โห เดียทำไมถึงเป็นเบอร์สองฮะ
อุ๊ย
แสงมันส่องมันน่าจะมีสปอตไลท์
สปอตไลท์
ก่อนอะไร
อย่าคิดว่าน่า
สปอตไลท์
อ๋อ
จะใช่
อันนี้สิงโตนิวยอร์กด้วยป่ะ ทำไมเบอร์สี่คนเด็กแล้วฮะจิ๊บ
เพราะว่าหน้าเหมือนนาเนียค่ะใช
หน้าเหมือนนาเนีย
อ๋อ่แล้วนั่นเนี่ยมีตั้งหลายภาค
นาเนียมีหลายภาคมาก
หนูว่าคนนี้คือซิมบ้า
อ่า
นี่
เพราะมีออร่าพระเอก
นี่
เขาหล่อนะ
เอาแต่เฉลยนะภาพแรก
นี่
Google
เอ๊ะ
เอาละ
ภาพที่สองนะครับเป็นซิมบ้า
Google
เฮ้ย
เฉลยนะครับ
แต่ซิมบ้ามีภาคเดียวไงเออว่ะ
ฮะ
ข้อสามครับ
อ้าว
หักมุม
หักมุมแต่นาเนีย
อ้าว เจอแต่กี้เห็นมีคนมานาเนียจะถูกแล้วนะ
กำลังจะบอกเลยว่าแบบว่าเออจิ๊บเก่งนะแต่หน้าหมันไส้เลย
บอใช่คือข้อสี่ อุ๊ย ไม่ใช่คือข้อสี่หน้าเหมือนนาเนียมากภาคแรกอะพี่
อ๋อ ข้อสี่ตัวนี้มาจากเรื่องนี้ฮะ
Google
Google เหมือนกัน
Google อ๋อ
เรื่อง Google
ในห้าเรื่องนี้เรื่องไหนออกฉายเป็นเรื่องแรกสุด
โห
เฮ้ยตบมือ
เฮ้ย
หนูว่าหนูรู้เหมือนกัน
แล้วแกจะแรง
จำไม่ได้อะ อันเนี้ย
หนูว่าหนูรู้อะ
หนูว่าใบไว้ก่อนเลย
เฮ้ย
Toy Story ไม่ใช่เพราะว่ามันตัวการ์ตูนมันเริ่มมีความเป็น
อ่า
3D แล้ว
แล้วนีโม่ก็ไม่ใช่เพราะว่านีโม่มาตอนที่เริ่มโตแล้ว
ใช่ ใช่ใช่เพราะ
อ่า
นี่โตแล้วในเรื่อง
เพราะว่าดูเราร้องไห้
ยากว่ะ
โอ้ยมีสิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโทษโทษ
ไม่บอก
โอ้ขอร้องเถอะ
แต่คิดเหมือนกันนะ
ให้เวลาอีก10 วินะฮะในการเขียนคำ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อุ๊ย
ตอบสุดท้าย
ลังเลอะ
โอ้ยอะไร
กันดีๆนะฮะ
ทายรู้แน่เลยข้อนี้
เออแปลว่าไพรู้อะแต่ถ้าไพผิดขึ้นมาแต่ไพออกตัวแรงด้วยนะเนี่ย
ฉันไม่รู้จ้า
นี่อัดเทปไปแล้วนะพูดอ่ะ
ไม่รู้หนึ่งเลย
เปิดคำตอบขึ้นมาครับ
คิดว่าปีเตอร์
อะไรอ่ะ
เฮ้ยข้อหนึ่ง
พี่พายตอบอะไรอ่ะ
ตอบทาซาน
ตอบเหมือนกันเลย
อุ้ย
ซัมเมอร์คนเดียวอีกแล้วนะ
อุ๊ย อุ๊ย
ซัมเมอร์ตอบ 3นะครับคำตอบก็คือ
ซัมเมอร์อาจจะถูก
สิ้นแล้ว
ข้อ
สาธุ
5 ครับผม
เอา
Toy Story นะครับที่เป็นเรื่องแรกในนี้เพราะทาซาน1999 นะครับตามหลังมาปีกว่า
แรงมากคือหนูจำได้ว่าหนูเกิดแล้วคือหนูก็ดูทาซานเรื่องแรกสุดเลย
จริงปะเนี่ย
ใช่ปีเตอร์แพนอ่ะจริงๆมาก่อนแต่ว่าอันนี้นะครับเป็นปีเตอร์แพนภาค2นะครับปีเตอร์แพน
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่เวนดี้
ทางแล้วเรามาวัดคะแนนก่อนดีกว่าว่ามีใครเท่าไหร่บ้าง
ได้หนึ่งคะแนน วิ
ไม่อยากรู้
ไม่อยากรู้เหมือนกัน
หนึ่งคะแนนถ้วน
โอเคตอนนี้คนที่คะแนนนำมาเลยนะฮะซัมเมอร์ครับที่0คะแนน
รู้อยู่แล้ว
เย้
เรียงมานะฮะบีมได้2คะแนน
เย้
แล้วก็พายนะครับยังตามมาอยู่ที่1คะแนน จิ๊บนี่เหมือนตอบไม่ได้แต่ก็ได้ไป2คะแนนนะครับ
เฮ้ย
แล้วก็เดียอยู่ที่1คะแนน
เย้
ยังมีคนช้ากว่าเราโอเคอยู่
อีก2คะแนนเองซัมเมอร์ตามทันโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะพักครึ่งกันแป๊บนึงนะครับ
ยังได้อยู่
เย้
ครับ
เย้
แบบชั้นข้างบน
หนูเครียดกว่าตอนหนูสอบอีกอะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่ให้กูดูข้างสนาม
โอ้ย
เดี๋ยวช่วยแล้วเดี๋ยวช่วยแล้ว
ช่วย
แต่ที่ช่วยมานี่พี่หมดเลยนะ ไม่รู้จะช่วยไงดี
ซัมเมอร์ไม่เป็นไร
ซัมเมอร์เสียงดวง
โอ๊ย
มาดูแลน้องเลย
แปลกนะ
ไปแล้ว โอเคเบรก2กลับมาเจอกันแล้ว ถือว่ารอบนี้คะแนนสูสีกันอยู่นะฮะ
ใช่
5ข้อ
สูสี
แล้วตัดสินว่าใครที่จะเป็น top class ในรอบนี้นะฮะพร้อมหรือยัง
เย้ พร้อมค่ะ
เปล่า
พร้อมแหละต้องพร้อมเลย
ใช่
ใน5เรื่องนี้เรื่องไหนของ Disney สูงที่สุด
เบนเทนเลยเบนเทนพอดูตั้งแต่เกิดเลย
น้ำใจ
My Little Pony
ไม่แน่นะ
เออใช่
มีช่วงหนึ่งที่คนแบบมาดูอ่ะ
เป็นเรื่องของ Disney ที่มียอดวิวเยอะที่สุด
แต่เบนเทนมันไม่น่าจะใช่ Disney ป่ะคะ
ขอเสนอตัวช่วยเองของ Disney
อ๋อ
มันต้องมีเรื่องที่ไม่ใช่
ช่วยไม่ใช่นะสงสารซัมเมอร์เฉย
ซัมเมอร์ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะยังบอก
ที่ไม่ใช่ของ Disney
แต่ว่าแน่ๆเนี่ยเบนเทนรู้ตั้งแต่เกิดพอเกิดมานี่แบบหมุนนาฬิกาเล่นเลย
เชื่อมั่นในตัวเองนะ
ร้องเพลงได้ป่ะร้องเพลงได้ป่ะ
จิตใจมันเต้นตึกตาเจ
ให้เวลา10 วิสุดท้าย
3
3 2 1เปิดขึ้นมา
ตายแล้วแปลว่าพายกลายเป็นตัวตึง ตกรอบ
มี2 3แล้วก็4นะฮะ
ไม่
สี่เคยดูไอตัวผู้หญิงชอบเป่าหมากฝรั่งอยู่ในไอ้นี่การ์ตูนตอนเช้าหนูตื่นมาดูตอนเช้าหนูเลยรู้ว่ามันอยู่ใน Disney
ใครตื่นก่อนได้เปรียบเว้ย
โอเค
แต่ว่านี่คือเราล้วน
ใช่มันอยู่ใน Disney Club
พี่บีมเราไม่พี่บีมคะแนนนำไม่
ใช่
ข้อ4ครับ
ขอบคุณยายที่ปลุกหนูมาตอนตี 5
ใช่
อันอื่นเป็นนี่ Warner Brothers
อันอื่นมันไม่ใช่อ่ะ
Warner Brothers นี่คลับ
ใช่แล้วฉันเห็น
ใช่ขอบคุณยายนะที่ปลุกหนูมาดูการ์ตูน
แล้ว
เย้
ในห้าตัวละครนี้ตัวไหนขี้โมโหที่สุด
หนูว่าไม่น่าใช่ตัวที่สี่
ไม่ใช่
เพราะที่สี่เขาใส่แว่นเขาดูมีความรู้เขาดูใจเย็นอะ
แต่ว่าตัวที่สามอะคือมันเป็นเด็กแล้วตอนในเรื่องอะจำได้ว่ามันงี่เง่ามาก
แต่อาจจะเป็นงี่เง่าแต่ไม่อาจจะไม่ขี้โกรธก็ได้
ใบ้ให้นะฮะข้อนี้ตัวที่ขี้โมโหเนี่ยเป็นตัวละครที่มีหนวดครับ
เฮ้ย
มีหนวด
โอ้โห
โอ้ยอย่างน้อยตัวนั้นอย่างน้อยก็ตัดข้อ3ได้
บีมคิดว่า
คริส
คริสเบอร์2หน้ามันจิกดี
เขาหน้าเป็นตัวแม่
เออติดตัวแม่อ่ะให้เวลา10 วินาทีในการตอบฮะเปิดคำตอบขึ้นมาครับ
หนึ่งหมดเลยเหรอ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ถ้าจำไม่ผิด
มีบีมตอบ2อยู่คนเดียวนะฮะ
อ๋อก็บีม
ทำไมคิดว่าเป็นข้อ2ครับ
มัน fierce ดี
ถ้าตอบผมขนาดนี้นะข้อ1นะครับกรัมปี้
เฮ้ยในนี้ผมก็มีคนอยู่
ในห้าเรื่องนี้เรื่องไหนคือแอนิเมชันสีนะฮะเรื่องแรกของ Disney เฮ้ย
ประเด็นคือกำลังคือมันจำได้ว่าเรื่องไหนอะมีสีบ้านแต่ว่าไม่รู้
เฮ้ยรอบนี้เดียวมั่นใจ
คิดว่า
ของเงียบไว้ก่อนละกัน
แต่คิดว่ารู้แต่ก็ไม่เอาดีกว่าเจ็บมาเยอะ
สโนไวท์เป็นเรื่องแรก แล้วเป็นขาวดำ
คุ้นอยู่แต่ไม่
ที่เคยที่เราพูดกันไว้ครั้งก่อนใช่ไหมพี่พาย
ไม่รู้แหละ
ไม่รู้ว่ามั่ว
เปิดคำตอบครับ
เอ้า
เฮ้ย
แรงเด้อ
เบอร์4อาจิ๊บเบอร์4นะครับ จะถูกคนเดียวหรือเปล่าข้อนี้มั่นใจไหมฮะ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเดียวมั่นใจไหมโหมั่นใจมากนะข้อนี้
หนูคิดว่ามั่นใจไม่งั้นจะแย่งคนแค้นได้ไงทั้ง7 คน
บอกแล้วว่า3 4 5 3เรื่องนี้เป็นภาพสีหมดเลยนะครับใครทำไมถึงเป็นข้อ3ครับมั่นใจไหม
เพราะว่ามันเก่าอ่ะ
แต่โปสเตอร์มันเขียนว่า first นะ อาจจะใช่ก็ได้
เฮ้ย
เออว่ะเออใช่โอ้
สโนไวท์นะครับ
ทำมาเก่งมาก
แล้วตัวว่าถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
มีวะ
ข้อ9นะฮะใกล้ถึงทางสุดท้ายแล้ว พร้อมนะ
ไม่พอ
ตัวละครนี้เอ้ยตัวไหนพูดน้อยที่สุดใน5ตัวละครนี้ครับ
ตายละ
แฮร์รี่
ดูแต่ไอ้เพอร์รี่อ่ะตุ่มปักเป็ดเพอร์รี่อ่ะเพราะว่าชอบตัวนี้มาก
แต่มันก็พูดมากอยู่นะ
แต่ว่าตัวที่สี่
มันแทบไม่พูดเลยนะพี่
ตัวที่สี่
ทำไมหรือว่าดูในเกมอ่ะ
มันพูดแบบ
งั้นตอบเลย ไม่ต้องคิด
มันจะใบ้ว่าการส่งเสียงหรือการเห่าที่ไม่เป็นคำเนี่ยจะไม่นับว่าพูดนะฮะ
เฉลยแล้วเฉลยแล้ว
ไทยเกลียดคำว่าอ่าวไม่เข็มมากเลย
น้องว่า
มันไม่เคยช่วยอะไร
ไม่ใช่เบอร์ห้า
เปิดคำตอบขึ้นมาครับ เบอร์1กับเบอร์2นะฮะ
แย่แล้วเฮ้ยพายยังเหมือนซัมเมอร์อุ้ยเราเสากัน
เราคนละพักกันเหรอ
แต่ว่ามัน
เฮ้ย
แต่มันเห่าหรือเปล่า
รู้เปล่า
มันไม่ได้เห่ามันพูด
จากเรื่องอะไรครับเบอร์หนึ่ง
จากเรื่องที่เป็นลูกโป่งอะค่ะ
อัพ
อัพใช่
ไม่ใช่โบเหรอไม่ใช่โบเหรอ
บอโบ บอโบเด้อ
แล้วเขาก็แบบซุ่มมาตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็ไม่ให้ความรู้คนอื่นเลย คนแบบนี้นะคะในสังคมแบบนี้
ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ควรคบ
คำตอบคือ ข้อ5
เอาแต่มันเขียน3
มันต้องมีใคร
เฉลย3อ่ะ
โอ้โห
ใน5คนนี้คนไหนคือโจรสลัดที่เก่งที่สุด
ข้อ1
รู้ละข้อที่หนึ่ง พี่มีคนเป็นแจ็คสเปโร่พี่เชื่อหนูไหม
ข้อ1
หนูแค่จะบอกว่ารูปสี่อ่ะผู้หญิงแน่ๆเลย
ใช่ไหมผู้หญิงด้วยกันมันดูออก
หนูบอกว่ารูปสี่ผู้หญิงแน่
แล้วมีเว็บด้วยนะอยู่ตรงนั้น
มีเว็บ
ๆโอ้ยไม่เก็บงานเลย
ไม่ก็เอารูปมาจากเว็บนี้ไงแต่ว่าเขาถ่ายจากหนังหรือเปล่า
อ๋อ
หนังอะไรนะ
ไม่รู้ไง
พร้อมนะ3 2 1เปิดขึ้นมาเอาเร็วเอาเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย เบอร์2กันหมดเลยโอ้โห แฟนคลับจริงๆนะ ถูกต้องครับเบอร์2
โหหนูก็คิดว่าข้อหนึ่ง
อ่ะแล้วเว้ยอ่ะแล้วเว้ย
ถูกกันหมดเลยนะ
อุ้ยเท่ากับคะแนนต้องมีคนเท่ากัน
เนี่ย
อุ้ยแย่นะแย่เด้อ
หรอ
ผู้ที่ได้คะแนนเยอะสุดรอบนี้มี2คนนะครับ
ทำไมต้องมองฉันอย่างนั้นฉันโหล
จิ๊บกับเดียครับผม
ต้องมองบน
แต่ว่าที่โหลนะครับได้4คะแนน
เราเนี่ยเอง
พายบีมและซัมเมอร์นะครับโอ้โหได้เท่ากันหมดเลย เราจะมีข้อเสริมนะครับ กติกาของข้อเสริมนะฮะจะคล้ายๆกับข้อแรกๆใน5คนนี้นะฮะแต่ว่าให้ยกมือตอบใครที่ตอบไวสุดก็จะถือว่าได้คะแนนมานะครับคำถามเสริมกับ3คนสุดท้ายของเราใครจะเป็นคนที่รอดออกไปนะครับใครจะโดนลงโทษพร้อมไหมฮะทั้ง3ท่าน
ไม่พร้อมเอง
เราก็ต้องพร้อม แล้วเราวัดกันที่ความไวนะฮะข้อต่อไปคำถามก็คือในตัวละครใน5ตัวนี้ตัวไหนโผล่โปสเตอร์ด้านหลังเยอะที่สุดเฮ้ย
ยกก่อน
เอ้ยบีมยกก่อน
ยกก่อน
ตอบต้องตอบเลยนะ
เดี๋ยวโปสเตอร์หลังคืออะไร
นี่ครับข้างหลัง
หนู
ใครตอบตอบนะ
เบอร์4ค่ะ
เบอร์4นะครับ
โอ้
ต้อง
หนูรู้ว่ามันต้องยกมือหนูก็แบบเขียน
ต้องมีตอบเลย ใน5 costume นี้ costume ไหนโผล่ที่ Disney บ่อยที่สุดคำตอบฮะ
มิกกี้เมาส์ค่ะ
มิกกี้เมาส์ไหมผิดครับอันนี้คนละชื่อ
ว้าว
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้วผิดนะครับอะไรครับ
3
เบอร์3
ไม่ใช่
ผิดเหมือนกันฮะ
เบอร์สี่เพราะเบอร์สี่ตัวเดียวเป็นของ Disney
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ของ Disney นะ
อ้าวเหรอ
สองผิดครับ
อ้าวเบอร์1
เชียร์
ครับเพราะว่า
ตัวอะไรอ่ะ
เชเชียร์ของอลิส
ใช่ครับทั้ง4ชุดข้างหลังเป็นตัวปลอมหมดเลยฮะ
คือหนูมั่นใจว่าเป็นมิกกี้แต่หนูทำไมมิกกี้หน้าตา
ผู้แพ้ของเรานะฮะบี
เย้ ปวดหัว
เวลาของบทลงโทษ เข้าสู่ช่วงบทลงโทษ
เย้
วันนี้มีลูกค้านะคะเปิดร้านเสริมสวย
ตายแล้ว
แบบพร้อมมาก
หนู
ไหนๆเราก็เป็น Disney แล้วช่วยแต่ง
เป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิง Disney เด้อ
โอ้เจ้าหญิง Disney เนี่ยเขาจะต้องแบบว่า
ขอปัดแก้มก่อนได้ไหม
ปัดแก้มสีนี้เนาะเดี๋ยว
เสร็จแล้วค่ะ
เย้
สวยงาม
โอ้โห
ก็หนูไม่ได้อยากทำร้ายเลย
หนูอยากให้พี่บีมเป็นมู่หลาน
โอ้ my god เห็นสภาพหน้าหนูก็รู้แล้วว่าหนูแพ้ แต่ไม่เป็นไรครั้งหน้าหนูจะมาเอาใหม่ ก็ฝาก EP นี้ด้วยนะคะแบบสนุกมากแล้วก็ EP หน้ารับรองมันกว่านี้แน่นอน
ก็ฝากติดตามพวกเรา HatoBito นะคะได้ทุกช่องทางโซเชียลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter TikTok นะคะแล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ของพวกเราด้วยกด Subscribe กดไลค์แล้วก็แจ้งเตือนได้เลยทุกคน
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จิงโจ้บ๊ายบายจิงโจ้สุดจับจดจริงกระดิ่งโจ